สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวเครื่องกดน้ำดื่มอัตโนมัติในราคา 49 บาทนะคะ ค่าส่ง 29 บาท รวมราคาอยู่ที่ 78 บาทค่ะ มาจากเว็บ Shopee นะคะ เพิ่งได้ของวันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้างค่ะอุปกรณ์ทั้งหมดในกล่องมีทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวสายชาร์จนะคะ แล้วก็ตัวหัวที่เสียบเข้ากับตัวเครื่องค่ะ อุปกรณ์ที่เราแกะออกมาจากกล่องทั้งหมดค่ะ มีอยู่ 4 ชิ้นค่ะ ในส่วนของตัวเครื่องนะคะ ก็สามารถเสียบชาร์จแบตได้เลยค่ะ จะมีปุ่มที่ให้เสียบชาร์จแบตนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวที่จะต่อเพื่อให้น้ำไหลออกมา ก็คือเครื่องกดน้ำที่เราประกอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองใช้งานดูนะคะ ว่าสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่า นี่ก็คือเครื่องกดน้ำที่เรานำมาใส่ถังน้ำของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะลองกดดูนะคะ ว่าน้ำจะไหลหรือเปล่า อันนี้ลองกดดูแล้วนะคะ ค่ะน้ำไหลได้จริงค่ะ คือมีความแรงปกติค่ะ ในราคา 49 บาทนี้ก็ถือว่าใช้งานได้จริงนะคะ ถือว่าโอเคเลยทีเดียวค่ะ จากที่น้ำเต็มแก้วเราจะลองกดปุ่มหยุดดูนะคะ นี่คือหยุดเลยค่ะ ส่วนของหัวเครื่องปั๊มนะคะ จะใหญ่กว่าตัวถังนิดนึงนะคะ มันก็จะสามารถหมุนไปมาได้ค่ะ แต่ก็สามารถกดน้ำได้ปกติค่ะ ไม่เป็นปัญหาอะไรค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ